บุ้ย เต้นบึบบับพุทโธ กบปีนี้บ่พ่อนี่
ปีนี้ล่ะ นี่ตัวนี้รุ่นสามมัน
รุ่นที่สาม
รุ่นที่สาม
เพาะเองอยู่บ่
เพาะเองตัวนี้
เพาะฮวกเองเลย
แม่น
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อกบเลยครับ ผม มันกินอยู่บ่อันแหนแดงนี่
กินคือกัน
กินอยู่
กิน
มีแหนแดงให้นำเด้อ มันบ่กินก็ให้มันใหญ่อยู่นี่ว่าติ
มันก็บ่ใหญ่แล้ว ยามมื้อเช้ามาก็แปน มันก็ค่อยกินของมัน ใส่บักหลายเด้อ
โอ้ อันแหนแดงนี่เติมตลอด
เติม ให้มันกินยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงก็เอาหัวอาหารให้มัน
แต่ว่าเบิดบ่วันนี้มื้อใหม่มา
เบิด
โอ้ แสดงว่ามันกินแหนแดงนำ
มันก็กินไปนำอยู่
โอ้ ตัวนี้เป็นตัวลดต้นทุนให้พ่อได้เด้เนาะ
แม่นตั๊ว
กบก็กิน ปลาก็กิน
เป็ด
เป็ดก็กิน
ก็ไปสมหัวอาหารนี่
ไก่เด้
ไก่ก็กิน
ไก่ก็กิน งัว
งัวเป็นลูกเอาสมอยู่บ่
สมอยู่ กาสิกิน
กาสิกิน
ว่าง่ายคือปศุสัตว์นี่ต้องเพิ่งมัน ลดต้นทุน
แม่นตั๊ว
พี่น้องเอ๋ย แสงอาทิตย์สาดส่องฟ้า บอกเวลาของมื้อใหม่ ไทเฮือนไกลเฮือนไกล ตื่นเช้าเข้าสู่งาน เมืองอีสานภาคพื้น คำสอนโบราณว่า ให้ตื่นเดิกคือกา หากินคือไก่นั้น ขยันไว้สิบ่จน เกิดเป็นคนในทนดิน ดันไปหากินต่อ อย่าสุมัวทดท้อ ง้อมือเฒ่า บ่เอาหยัง สั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ต้อนรับสู่บรรยากาศชาวสวนยุคใหม่ช่วงบ่ายๆ นะครับ พาพี่น้องมาชมการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงแหนแดง ลดต้นทุน หลายอย่างนะครับ มีหยังแหน่ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเพิ่นนะครับ บ่เคยมาจักเทื่อ แล้วก็ยังบ่ฮู้จักชื่อเจ้าของสวนอยู่นะครับ บ้านหยังอยู่ไส เดี๋ยวมาสอบถามเทื่อเดียวจบเลยนะครับ เพิ่นกำลังหว่านอาหารปลาอยู่นะครับ อาหารปลาเม็ดส่ำนิ้วก้อย ปลาส่ำปลาซิว <laughs> กำลังแหนอยู่ สวัสดีครับพ่อ พ่อหยัง พ่อหยัง
พ่อต่อย
พ่อต่อย บ้านหยังพ่อนี่
บกขี้ย่าง
บกขี้ย่าง ตำบล
ตำบลหนองหัวช้าง
หนองหัวช้าง อำเภอ
กันทรารมย์
กันทรารมย์
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ กันเอง บ่ต้องเกรงใจ พื้นที่หลายปานใดพ่อนี่
5 ไร่ ที่เฮ็ด หนึ่งงาน
5 ไร่ ที่เฮ็ดเกษตรผสมผสาน ที่บ่มีนาข้าวเลยเนาะ
บ่
มีหยังแหน่ในแปลงของพ่อนี่
มีบักม่วงแหละ
โอ้
บักม่วง ผัก
ผักหยัง
ผักขะแยง
บักม่วง ผักขะแยง
ผักหอมเปรย์
หอมเปรย์
ครับ
ปลา กบ
ปลา กบ
ไก่
ไก่
เป็ด
เป็ด
ขี้กระเดือน
ขี้กระเดือนบ่มี
อายุได้ดินนั่นเด้
โอ้ยแม่นอยู่แหล้ว
จักปีละพ่อไอ้ปรับเปลี่ยนมาตะกี้เห็นเป็นเห็นเป็นหน้าบ่นี่เป็นหน้าบ่
แต่กี้เป็นไร่
เป็นไฮปลูกหยังตะกี้
แต่กี้ปลูกโอ้ย ลงมาหลายแนวแล้วมันบ่ได้ผลก็เลยมาลงม่วนหมู่นี้เบิ่ง
ไฮนี่คือหมายถึงว่าผมกำลังผ่าว่าไฮนี่มันต้องมีมันแน่นอน มันก็ปลูกมาแล้ว
บ่ปลูกมันบ่มัก
ไฮหยังซั่นแถวนี้เป็นไฮหยัง
ม่วงเหี่ยวผ่าน
เป็นไฮอย่างมองเงี้ยผ่านเก่า จักปีเศร้าปลูกแล้วมาปรับเปลี่ยนแบบนี้
อู้ยหลายปีแล้ว
พอ10บ่พอ
พอ
พอ10ปี มาเฮ็ดแบบผสมผสานนี่มีหยังที่เป็นรายได้ในชั่วมือนี่
ก็ม่วนนี่แหล้วนี่ ก็มีข่ามีก็ดีติ
มีข่ามีปลามีนั่นมีนี่
แม่น
ขายไสล่ะพ่อขายนำบ้านหรือตลาด
ตลาดนำบ้านแหน่ตลาดแหน่ติ
แล้วที่ล้อมอยู่นี่ บ่แม่นน้องสาเนาะตื้นบ่นี่
บ่ตื้น
เพียงใดนี่
เพียงขา
ซ้ำว่าให้หน้าล่ะไป เนาะ
ก็สิแม่นตัวคือ
ซ้ำว่ากกขา
เออ
ปล่อยปลายังล่ะพ่อ
ปลา ปลาปากปลานิล
ปลาปากปลานิ่นยังตัวน้อยอยู่
ยังตัวน้อยอยู่
แล้วก็เลี้ยงแหนแดงให้มันกินบ่นะ ลดต้นทุน
แม่น
หัวอาหารนำ ปูนน่ะ เอาผ้ายางชมบัดนี้มีหยังให้ชมแหน่ นอกเหนือจากปลา แล้วก็ปลูกด้านในเด้อนะครับนอกจากเลี้ยงแหนแดงแล้วก็มี ผักพายใหญ่ปลูก
แม่นแต่กี้ปลูกมาเบิดละม่วนมื้อนี้
ปลูกมาเบิดแล้ว แล้วก็ด้านนี้ก็ยังพอมีอยู่อันนี้ปลูกหรือมันโละถิ่มพ่อ
บ่ได้โละหว่านใหม่
หว่านใหม่ ผักหอมเปรย์หรือว่าผักใบเลื่อย
นั่นละเดียวกันล่ะ
โอ้ มันต้องเฮ็ดหลังคาทั้งหมดเลยบ่พ่อ
แม่น
เป็นหยังคือต้องเฮ็ดหลังคา
ก็ กันแดดติ
ถ้าบ่มีหลังคาคือ
มันแดดแห้ง
บ่ได้ผล
มันบ่ได้ผลติ
โอ้ครับผม นี่พื้นที่5 ไร่ของพ่อก็มีปลาที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ในอัน ปลูก ผักอันนี้ไปนำผักพายใหญ่ ตกมาไฮ่นี่นะครับเป็นคือจังไฮ่นานี่แหละความเลิกก็ประมาณบ่เลิกปานใดนะครับ ปลูก ผักขะแยง มีปลานำบ่พ่อบัดนี้
มีเบิดละปลา
โอ้ผักขะแยง
หอยเชอรี่มุ่น
ขายบ่พ่อผักขะแยงนี่ได้ขาย
ขาย
ได้หว่านปุ๋ยเคมีอยู่บ่
ม่วนนี่บ่ได้เฮ็ดเอามันหว่านตั้งแต่แล้งพุ่น
ผักขะแยงเฒ่าที่ซั่นนี่
เฒ่าแล้ว
หอมดีปานหยังที่ซั่นเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดหยังได้เลยที่ซั่นนี่
ได้เบิด
โอ้ครับพี่พื้นที่เด้อ ยาวๆมาพี่นะครับมันแดด ฝ่าวทายฝ่าวยาง พี่น้องเลือกมึงเอานะครับบุ้ย
ม่วงก็หลายพันธุ์แล้วม่วงอยู่นี่ก็ได้
เอ้า ด้านนี้นะครับขึ้นมาทางโน้นนอกจากสาปลาแล้วด้านโน้นก็จะเป็นพวกปลูกผลไม้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
มะม่วง ตอนนี้กินหน่วยมันเบิดแล้วนะครับ โอ้เบิดยามมัน
ม่วงก็หลาย
มะม่วงยังไงล่ะพ่อ
มันมีน้ำดอกไม้เขียวเสวย ก็
เป็นหน่วยดีบ่ที่ว่ามานี่
เป็น
เดี๋ยวช่วงเป็นหน่วยได้พามาชมนะครับของพ่อสุดอ้อยนั่นบ่
แม่นนี่ละเสาหัว
เสาหัวหรือว่าอ้อยนี่ยังเป็นของพ่ออยู่บ่อ้อยนี่อ้อยนี่
แม่น
อ้อยยังคือสีดำๆพ่อ
แล้วก็อ้อยยังบุนี่
โอ้
เอามาปลูกให้งัวให้ควายเพิ่น
ปลูกให้งัวบ่
แม่นเขาก็สิเอาไปสับไปอัน
ซับให้งัว
สับให้งัว
ปลากระเจียว เก่าๆบ่ได้กินดอกมันแล้วบ่พ่อหรือมันเบิดล่ะ
มันก็ กินอยู่ดอกมันคุมื้อนี่
บ่ ยังได้ดอกกินอยู่เนาะ
แม่น
ปลูกหลายเด้อนะครับกระเจียว แต่บักม่วงก็หลายคือกันเอาเดี๋ยวพาย่างเจ้าจักหน่อยนะครับพื้นที่มันใหญ่ พาทายเบิ่งจนเบิดละหาไร เป็นเกษตรผสมผสานทั้งเบิดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ร่วมแต่ว่าบ่ร่วมหน้าเนาะหน้าไปเฮ็ดหม้องอื่นซะบ่
หน้าอยู่หม่องอื่นแล้ว
โอ้ครับผมว่าจังไข่บ่ได้ขายบ่พ่อคือหลายแท้
ขาย
โอ้อันนี้กล้วยอีหยังนี่หอมยังก่อนนี่
ต้นนี้หอมหอมทองนั่นล่ะ
หอมทอง พอได้กินบ่พ่อกล้วยนี่
ก็พอได้กินอยู่ปลูก
ปลูกไว้พอได้กินตามแนวแดนนะครับ กล้วยเราพุ่นเครือออกปีบักใหญ่เลย แล้วก็โยนๆมาทั้งพี่นะครับ หลุดจากป่าบักม่วงมานะครับ บุ้ย เต้นบึบบับบึโท กบปีนี่บ่พ่อนี่
ปีนี้ล่ะนี่ต้นนี้รุ่นสามมัน
รุ่นที่สาม
รุ่นที่สาม
เพาะเองอยู่บ่
เพาะเองต้นนี้
เพาะห่วงเองเลย
แม่น
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อกบเลยครับ กำเนิดก็คือจากหวกแล้วมาเป็นกบเลย ปัจจุบันได้ขายแล้วบ่พ่อ
ขายอยู่ผุดบ่อที่แรกต้นนี้บ่ทันได้ขาย
เอ้าอีหยังนี่ข้างนอกก็มี คือหยังนี่ เอ้า ทั้งในอยากออกทั้งนอกอยากเข้า มันหลุดออกมาซะบ่พ่อ
แม่นตัวมันออกได้มันก็สิออกไป
โอ้ โหนะพูดพูด โอ้ คาดว่ามีจักโตพ่อ
ตัวนี้เอามาใส่นี่400กว่านี่
ปัจจุบัน 400
นี่ตัวนี้
โอ้
จับมันหลายแห้งตัวนั้นแล้วเอามาใส่ตัวนี้
ครับผมมันกินอยู่บ่อันแหนแดงนี่
กินคือกัน
กินอยู่
กิน
มีแหนแดงให้นำเด้อมันบ่กินก็ให้มันใหญ่อยู่นี่ว่าติ
มันก็บ่ใหญ่แล้วยังบ่เช้ามาก็แปลน มันก็คอยกินของมันใส่บักหลายเด้อ
โอ้อันแหนแดงนี่เติมตลอด
เตอะให้มันกินยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเอาหัวอาหารให้มัน
แต่ว่าเบิดว่าวันนี้มือใหม่มา
เบิด
โอ้แสดงว่ามันกินแหนแดงนำ
มันก็กินไปนำอยู่
โอ้ กินแหนแดงนี่กินมาแต่น้อยเลยบ่พ่อ
บ่
ฝึกมาให้มันดีมันตัวใหญ่แล้วจังกิน
ใหญ่แล้วมันก็พากันกินเอาเมื่อวานมันก็
โอ้รุ่นนี้ขายแล้วบ่นี่
ยังขายตรงน้ำมันเบิดรุ่นแรกมัน
ลักษณะบ่อของพ่อคือล้อมด้วยแงงเขียว แล้วก็ขุดเป็นร่องลงบ่ลึกบ่พ่อ
บ่
อันใดบ่นิ้วมือหนึ่งความลึก
จะคืบนี่ละ
คืบหนึ่ง ปูพยางสีขาว เอาอิฐทับไว้ขอบมัน สำหรับน้ำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ให้อาหารเม็ดเนาะสำหรับกบก็ได้ เปลืองหัวอาหารบ่พ่อ
ก็ทำอิฐก็เปียงอยู่แล้วมาเอาแหนแดงเฮ็ดแหนแดงได้เอาแหนแดงมาให้มันก็เลย ก็บ่เปียงบาด
ตอนนี้พ่อลดต้นทุนโดยการให้กบกินแหนแดง ต้นทุนก็คือลดลงเรื่องของอาหาร เนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้มันกินแหนแดงเป็นตังเงิดเถอะบาดนี้เอากบกินแหนแดงเด้อแสดงว่าแหนแดงนี่มีประโยชน์แห้งเนาะ
ปลามันคือกันละกินเบิด
ลดต้นทุนนี่แหนแดงนี่กบปลาเฮานี่สุดยอดเนาะลดอาหารนะ
แม่น
แต่ข้างนอกนี่ได้พ่อนี่
ตัวข้างนอกมันสิออกจังไดบุนี่
เอาไหม โอ้เต็นเน่าๆอยู่
อยากเข้าสีออกมาแล้วก็อยากเข้า
ตัวนอกอยากเข้าตัวในอยากออก กบนี่เฮ็ดทุกปีบ่ครับพ่อ
กำลังเฮ็ดปีกาย
ได้ผลบ่ปีกาย
ปีกายเฮ็ดน้อยๆก็
ปีนี้หลายขึ้น
ปีนี้หลายขึ้นเพราะว่าแม่พันธุ์มันไว้
โอ้บักใหญ่ๆก็มีผลกินหลายกว่าหมู่อยู่นี่เฮ็ดเต็มเถินอยู่
คงมันโดดมันก็สิใหญ่กว่าหมู่แหล้ว
โอ้ จุดประสงค์ของพ่อเฮ็ดขายสำหรับคนเอาไปกินหรือว่าสิไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์
คนเอาไปกินแหละเนาะมื้อเช้าเขา
โลจักบาทเขาซื้อกันอยู่นี่
โลละ100
มาตรฐาน
มื้อเช้าก็
100
ขายไปโลนึงมื้อเช้า
แต่ว่าคันลดต้นทุนได้คือกำไรอย่างดีเนาะ
<laughs> แม่นตัว
ตัวคนมาซื้อหัวอาหารหลายเนาะ
แม่น
ผลมันกำลังกินแหนแดงพับๆๆอยู่พุ่น โอ้ ส้มโอนี่ได้พ่อพันธุ์หยัง
พัน
ขึ้นหน่วยบักใหญ่นี่ได้กินแล้วบ่
ผู้ต้นใหญ่มันอยู่ผลต้นนี้ตอนมากำลังปลูกปีกาย
ปลูกปีกายตอนมา โอ้ เป็นจังไดพ่อรสชาติมัน
มันก็ดีอยู่ได้ล่ะ
ปลูกปีกายปีนี้ปีที่สอง
ครับ
เป็นหน่วย
เป็นหน่วย
ปีกายบ่ได้กินเนาะ
บ่
ต้นน้อยปีนี้เริ่มเอาหน่วย
ปีนี้กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยนี่
เริ่มเอาหน่วยนะครับ2 ปี ถ้าตอนมาบ่ได้ตอนไปขายบ่
บ่
และก็บรรยากาศด้านนี้เป็นสวนบักพร้าวของพ่อนะครับ มีจักต้นพ่อบักพร้าว
มันก็ จักแถวสามแถวก็สิ30กว่าต้นนี่
30 กว่าต้น ปลูกระบบน้ำใส่สปริงเกิลบ่พ่อ
ครับ
เป็นหน่วยเด้อ โอ้ได้ขายบ่พ่อบักพร้าวนี่
กำลังเป็น
แต่บ่ได้ขาย
กำลัง
พาพระเบิ่งต้นพี่นะครับจักปีพ่อบักพร้าว
ปลูกปี62ปลายปี
62 65 3 ปี
3 ปี4 ปีนี่ละ
4 ปีนี่ ได้กินหน่วยล่ะป๊าดโธ่สูงประมาณเพียงเอิกผมนะครับประมาณเมตรครึ่ง พุ่น หน่วยมันจันมัน บำรุงด้วยหยังพ่อตอนนี้
ใส่พุ่นแล้ว
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
อย่างเดียว
อย่างเดียว
เกลือใส่วะ
เกลือ อันเอามาใส่อยู่จังหวะมัน จังซี่
เกลือก็ใส่อยู่
ใส่สอบหนึ่งที่ม่วน
ประมาณ30ต้นนะครับ เป็น งามทุกต้นอยู่แต่ละ แต่ว่ายังบ่ทันมีหน่วยเบิดทุกต้นเนาะ
แม่น
และก็บรรยากาศด้านนี้นะครับ นอนหน้าเลยบ่พ่อหรือเฮือนนี่
แม่น นอนอยู่พี่ลา
บ้านหรือหน้า
ก็เป็นบ้านแล้ว
กลายเป็นบ้านไปละ
กลายเป็นบ้านละ
มีผักขะแยงผักขะแยงนี่ได้ขายเรื่อยๆบ่พ่อ
ขายคู่มือ แต่ว่าหยุดแต่มื้อนี้ดี
บ่ ขายจังได๋ผักขะแยง
ผักขะแยงก็ขาย เป็นถุง เป็นกิโลที่
ถุงจักโล
ถุงละ5 โล
จักบาท
มันก็แล้วแต่ขึ้นแต่ลง
ช่วงนี้
ช่วงนี้70 บาท
แสดงว่าถุงหนึ่ง10 กว่าบาทโลหนึ่ง10 กว่าบาท
แม่นตัวคือมันได้70
5 โลถ้า5 โลละ10มันจะได้50ไงประมาณโลละ13 14 บาท แล้วก็แก้วมังกรด่านนี่สีหยังพอนี่
สีแดง
ขาวก็มีบ่
ขาวบ่มี
บ่กินสมบ่คือเฮ็ดมันพี่ดาทิ่มสะไส้เน่าตะพืดตะพือพี่ มันเป็นจังไดมันบ่แซ่บบ่
มัน แซ่บอยู่แต่ว่าบ่มีผู้สิกินมัน
เจ้าอันเด้
มันหน่วยบ่งามเจ้าของอยากก็ ย่างมากก็เก็บกินซื่อๆบ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย ปุ๋ยใส่แต่ปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ยคอก
สำหรับกิน
ครับกิน
กับโลนทิ่ม
ตอนตัว
เอาไปเป็ดกินบ่พอ
กิน
กินอยู่
แต่งัวหน่อยยังมายังกินนี่
โอ้
งัวหน่อย
มีซ้ำนี่บ่ครับแก้วมังกร
ตัวนี้แล้วนั่นก็อยู่สายกันหัวเท่านั้น
จักหลักนอนี่สาวอยู่ดอก ซ้ำนี่ก็ได้กินแล้วก็ด้านนี้นะครับนี่ไว้ปล่อยปลาอยู่บ่พอนี่
มีเบิดแล้วปลามันก็ขึ้นมาแต่ลุ่ม
เลิกปานใดบัดนี้น้องนี่
บ่เลิก
เพียงแอวบ่
บ่ นี่
ซ้ำเฮน่านี่
ไปยืน นั่นซ้ำทั้งใต้ทั้งใต้ยังเลิกกว่าจังหน่อย
ที่ไทยเบิ่งบ่หยังนะครับ ออนซ่อนแหนแดง มันขึ้นมาจนเป็น2 สัน3 สันพี่ โอ้ยมันตายบ่พอ
ใส่
มัน
คำมันแก่มันก็สิยุบลง
ยุบลง
ก็เอาใหม่อีก
พึบเลยบ่
แม่น
ขึ้นมาใหม่อีก
ขึ้นมาใหม่
บ่ได้ขายบ่
มันก็บ่ได้ขายนี่นะบ่มีผู้ซื้อ
ผมนี่สิมาซื้อขายโลจักบาท เดี๋ยวว่าหาแพงบ่ซื้อเลย
ตะกี้ ซื้อมาก็โลละ100พุ่นแล้ว
โว้ยโลละ100ซื้อบ่ไหวดอก ถ้าโลละ3 บาทสิเหมาเบ้ย มีทั่วๆไปเลยเนาะแหนแดงนี่
แม่น
ถือว่าตัวนี้เป็นตัวลดต้นทุนให้พ่อได้เด้เนาะ
แม่นตัว
กบก็กินปลาก็กิน
กิน เป็ด
เป็ดก็กิน
ก็ไปสมหัวอาหารนี่เป็ด
ไก่เด้
ไก่ก็กิน
ไก่ก็กินงัว
งัวมันลูกเอาสมอยู่บ่
สมอยู่กาสิกิน
กาสิกินอยู่บ่จัก
ว่าง่ายคือปศุสัตว์นี่ต้องเพิ่งมันลดต้นทุน
แม่นตัว
โอ้นะครับผมหยิบอันนี้ของพ่อมาหน่วยหนึ่งนะครับแก้วมังกร บ้านกินถือไว้ซะก่อน เดี๋ยวพาไปชมด้านพุ่นต่อ บักพร้าวต้นนี้ได้พ่อจักปี
ม่วนหมู่นี่ปลูกก่อนอยู่มันก็ปลูกไปเรื่อยๆม่วนจะไปปลูกพร้อมกัน
โอ้เริ่มงามคือกัน จาก ทงหน้าป่าบักพร้าว กบแล้วขึ้นมาโน่นนี่นะครับพี่เบิ่งบักพริกพันหยังพ่อคือเปียแท้
พริกขี้หนูบ่
ถึกฝนพริกขี้หนูนะครับ แล้วกำลังเตรียมแปลงใหม่ ฝนสิเบิดซั่นบ่พ่อ
<laughs> ว่ามันสิเบิด
ปลูกหยังปกตินี่ สิปลูกหยังในโครงการ
ปลูกอันของกินนี่แหล้ว พวกผักพวกอัน
สวนครัว
สวนครัวนี่
โอ้ แล้วก็มีปลูกทุเรียนขึ้นมา
กำลังเอา
จักต้นพ่อทุเรียน
นี่เด้ กำลังมาปลูกคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง คืออยู่ตัวละ
<laughs>
ห่วย เป็นตาได้กินอยู่
แต่ว่ากำลังลองเบิ่งนี่
แล้วก็ด้านนี้นะครับพ่อ พี่ มาเข้าฮ่ม พี่ โอ้ โลนถิ่มก็มี พันธุ์หยังล่ะพ่อนี่
โอ้ย ลืมชื่อมันละละ จื่อบ่ได้หรอก
สร้างว่าแต่เนาะ มันก็มีแต่ทองดี ขาวแตงกวา
แม่นอยู่ดอก ทองดีล่ะนี่
ทองดี รสชาติเป็นจังได๋พ่อนี่
มันก็ดีอยู่ได้ล่ะ
พอได้อยู่
พอได้อยู่
ใส่ปุ๋ยเคมีอยู่บ่
บ่ได้ใส่หยังเลยนี่
บ่ได้เก็บหน่วยมันถิ่มบ่
บ่
ปล่อยมันเลย แล้วแต่สูสิซ้ำเลยก็เอาเลย
<laughs>
หน่วยใหญ่ประพืชตะพื้อพุ่นล่ะ บาดนี้กินหรือขาย
มีผู้ซื้อก็ขายสิ มีผู้อันนี้ก็ลูกหลานที่กิน
กิน ถ้ามีผู้ซื้อก็ขาย
มีผู้ซื้อ
มีจักต้นนี่ส้มโอนี่
มีสองต้น ต้นหนึ่งอยู่พู้น ต้นหนึ่งอยู่นี่
แต่ว่าโพดเนาะหน่วยนี่
ตะกี้ โอ้ย ดกแฮง แถวนี้ย้อนเบิด
หม้อ กินเบิดแล้ว
ม่วนมันแก่กินเบิดแล้ว
โอ้ แสดงว่ากิน แสดงว่าแซ่บอยู่ ซั่นก็กินเบิด ถ้าโลนถิ่มแล้วจังบ่แซ่บ <laughs> ส้มโอ จักปีแล้วพ่อต้นนี้
บ่มัน 3 ปีนี่บ่
3 ปี ตอนบ่มา
ตอนมา
อุ้ย 3 ปีหน่วยโพดแฮงเด้อ เอาพ่อ บักพร้าวต้นนี้น้ำหอมอยู่บ่
น้ำหอมมาลา มันจังได๋เป็นจังซี่
เอ้า มันเป็นจังซี่มาเลย หรือมันก็มาเป็น
มันก็มาเป็นเองมัน
ตะกี้มันเขียวอยู่บ่
เขียว ก็หมู่มัน
เขียวมาตลอด บัดนี้มาเหลือง
บาดมันก็มาเป็นเองมันจังซี่ติ แต่ว่า โอ้ เอ้า บักพร้าวต้นนี้คือเป็นแนวนี้วะ
ประหลาดนะเด้อบาดนี้ จากเขียวมาเป็นบักพร้าวขาว โอ้
เงินมันคือกันที่ปลูกมานำกัน
เงินคือกัน
เงินมันคือกันที่
ห้อยเลขสิออกแล้ว ขอเลขมันได้หยัง
มันสิกลายพันธุ์ออกจังได๋บุนี่
ไก่บ้านก็มี เลี้ยงหลายบ่พ่อไก่บ้าน
โอ้ย พู้นอยู่ป่ายางพู้น
บ่
ทั้งเป็ดทั้งอันนี้อยู่ป่ายาง
โอ้ ป้าสันไปเบิ่ง แต่ก็มีบักสีดาอันนี้นำเด้อนะครับ บักสีดาอัน
สีดาแหล่ๆ นั่น บักสีดาอิหยัง
แหล่ๆ <laughs> ว่าเป็นตาแซ่บแท้ แหล่
ๆ หน่วย
ได้กินอยู่บ่พ่อ
กินอยู่คือกัน
มันเป็นจังได๋รสชาติ
มันก็หวานดีเลยล่ะ เนื้อมัน
ใส่คือปล่อยให้มันมุ่นเบิด
เนื้อแดงๆ คือกัน
คือบ่ปล่อยให้มันขาดแห้งถิ่มเบิด
มันเน่ามันก็บ่ได้กินแล้ว
ดอกมันนะครับ เน่าเบิด ด้านนี้เป็นป่าข่า ข่าหยังล่ะพ่อ
ว่าข่าน้อยบ้านเฮานี่ละ
ข่าแดงตัวนี้
ข่าแดงล่ะ
อันขุดขายจังได๋นี่ ขายเบิดเหง้าบ่
บ่ บ่แม่นอันข่าอันขายหัว ขายหัวอยู่ แต่ว่าตัวนี้ขายอันหน่อมัน
สับเอาเฉพาะหน่อมันไปลวกจิ้ม
แม่น
โอ้ ข่าแดง ได้ขายจังไดล่ะพ่อหนอมันโลละหรือหนอละหรือมัดละ
ขายเป็นโล คันขายเป็นนอก็ นอละบาทนี่แหล้ว
หนอละบาท
แม่น
ว่าอยู่นี่มันสิได้เงินเป็นล้านบ่
นี่แล้วนี่นอจังซี่ติ
เอาซ้ำใดขุด
ซ้ำนี่ตินี่
บักใหญ่พุ่นป๊อดโต
มัน
ขุดคู่มือบ่ได้จังได
บ่ฝนเล็งนอมันบ่ค่อยออกเบิ่งกะจังซี่
โอ้แต่ฝนเล็งนอบ่ดีบ่พ่อ
นอบ่ดี
แต่ว่าปกติก็ขายอยู่เบิดปี
ขายเบิดปี
อุ้ยหลายเด้อนะครับพื้นที่ประมาณงานหนึ่งนะครับ สุดพุ่นเลย แล้วก็สมบูรณ์นำ ว่าไงคือแต่พ่ออยากได้นอมันพ่อต้องแต่งต้นมันนำเนาะ
แต่งสิ
แต่งต้นเอาต้นเถาออก
ต้นเฒ่าออกก็หนอมันก็สิใหญ่
เอาหยังใส่บัดนี้บำรุง
ปุ๋ยแหน่ ก็
ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีกับ
ใส่
ฝุ่นขี้งัว
ขี้ปุ๋ยคอกก็ใส่
บ้านเฮานี่แหล้ว แม่น
มีทั้งหมด จักแถว 5-6 แถว สำหรับคานะครับ อันนี้ก็คักคือกัน ผักหอมปี ผักใบเลื่อย
ต้นนี้สิโละแล้วล่ะ
แต่ว่าตอนนี้มีแต่หญ้า
สิโละออกแล้ว
สิโล
เบิดล่ะ
ด้านนี้นะครับพ่อเพิ่นก็มีพ่อต้อยมีกล้วยหยังก็พ่อซื้อ
กล้วยหอม หอมเขียว
หอมเขียวเอามาจะใส่นอมันที่แรก
หอมทอง หอมทอง เอามาจากปลาจีน
ปลาจีนบุรีเอามาจากนอ
ลูกมันเอามาสองหน่อบ่ปลูกนี่ต้นหนึ่งปลูกไว้พูนต้นหนึ่ง
กินจักเที่ยล่ะบ่
กินแล้วเนาะ
เป็นจังไดรสชาติ
ก็หวานหอมอยู่ได้ล่ะ
คือกล้วยหอมเหลืองอยู่บ่พ่อ
มันก็เขียว ตั้งเทียมมันก็ออกเหลืองๆคือกัน
โอ
มันจะเป็นจังไดบุนี่
้ มาจาก กล้วยหอมผู้ใดอยากได้นอผมมีอยู่เด้อนะครับเป็นกล้วยหอมอิสราเอล นำเข้าจาก กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับนี่แม่นเลยนำเข้าจากอิสราเอลแต่ต้นกำเนิดมาจากพุ่นแอฟอัน หยังก็เนาะแอฟริกาบ่ โอ้ยลืมละ พะอยากได้นอก็มีเด้อนะครับ มีอยู่ นอนบ่ขายบ่พ่อเนี่ย
มันบ่ได้ขายมีแต่อันเอาเพิ่นเอาไปปลูกซื่อ
บ่ได้ขายนะครับ ผมจองบ่ได้ละอยู่ต้องมาขอเพิ่น <laughs> สิขุดเมื่อนำนี่ ด้านนี้นะครับปศุสัตว์ของพ่อคือกัน ภูล้วนๆบ่พ่อ
ตัวแม่ตัวหนึ่งคูณ
ตัวนี้ภูล้วนๆในคอกนี่เป็นงัวเล่สายขุนเพิ่นขุนงัวนะพ่อเนาะ
ตัวแม่ แม่น แม่น
มาเทื่อละ10อยู่บ่พ่อขุนนี่
บ่
หรือมาเรื่อยๆตัวใดอ้วนก็เอาออกไปเข้ามาใหม่
มาเรื่อยๆ ตัวใดอ้วนออกเอามาใหม่นั่นตัวแม่ก็เอามาใหม่
โอ้ แม่ พื้นที่ทั้งเบิด5 ไร่ บ่มีหม่องใดว่างเด้อนะครับ แม้กระทั่งห้างยาง เตยหอมก็เอามาใส่คือเก่า ทั้งพี่ก็ผักขะแยงผักขะแยงซุ่มนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่พ่อคือจัง
บ่ได้เฮ็ดเอาติ
โอ้บ้านๆเลยธรรมชาติเลย รวมถึงหญ้านำนะครับพุ่น เฮ็ดพันธุ์ได้สบายเลย บาดนี้ทะลุออกมาทั้งพี 2 in 1 3 in 1 ของเรา 2 in 1 3 in 1 แนวใดนะครับ in 1 แรก ยางพารา บ่ได้กรีดดอกเบิ่งมีกระโป
<laughs> เก็บเบิดแล้ว ลองมึงปีหนึ่ง
กรีดปีเดียว
ปีเดียว
เป็นจั่งใด
มันก็ถืกแน่ ลูกก็บ่เฮ็ดเอาบาด
บ่ได้ราคา
บ่ได้ราคาก็เลยบ่เฮ็ดเอามัน
โอ้ เลยปลูกเอาแต่หั้นเป็นต้นหดทม
ทอดตัว
โอ้ จักมีจักต้นละพ่อนี่ พื้นที่น่าจะประมาณเกือบ 2 ไร่นะครับนี่
2 ไร่จังงานออกอยู่นี่
2 ไร่หน่อยๆ เป็นป่ายางพาราสำหรับล้อม ล้อมเบิดเด้อนะครับ
ล้อมเบิด
เดี๋ยวพามาเบิ่งว่าเพิ่นปล่อยหยังข้างในนะครับ แตกบึ้นๆ อยู่นะครับ แต่ที่แน่ๆ นะครับ มีงัวเล่อยู่ตัวหนึ่ง งัวแม่ เล่แท้เด้อนะครับ บ่แม่นเล่ร่อน แล้วก็บ่ได้เล่ตลาดนำ ตัวนี้บ่ได้แม่นงัวขุนเนาะพ่อเนาะ
บ่
โอ้ งามเด้อเล่นี่ บ่ขายบ่
บ่
บ่ขายอีกนะ เอาเลี้ยงลงไปซั่น <laughs> บ่ขายก็เลี้ยงตั้งตัว เอาบรรยากาศนะครับ ในป่าสวนยางที่ล้อมสแลมไว้นะครับ ในนี่ก็นี่ละ ผลผลิตใต้ฮ่มยาง เป็ด มีหลายปานใดละพ่อเป็ดนี่
โอ้ย 50 กว่าอยู่
50 กว่า ฟักเอง เพาะเองบ่
แม่น
เพาะเอง ฟักเอง เป็นรุ่นๆ ขึ้นมาบ่พ่อ
เป็นรุ่น
รุ่นเนียน รุ่นเกี่ยวข้าวต้มแน่นอนนี่
สิแม่นล่ะคือ
รุ่นต้มมีอยู่บ่พ่อ
มันขายใกล้สิเบิดแล้ว ยังจักแม่ดอก ยังอยู่สี่ห้าหกแม่วะ
ขายกันจังไดบัดนี้พ่อ โลละ
ขายโลละ 90 บาท น้ำบ้านเฮา
90 ตัวหนึ่งได้บ่จัก 3 โลใหญ่ๆ นี่
บักคันโตผู้ได้อยู่ 4 โลกว่าอยู่
4 โลกว่ากับ คันกว่ามันก็เกือบ 400 มันตี้ตัวหนึ่ง
มันโตก็เกือบ 5 โลพุ้นเด้
บ่มีใบ 500 บ่ได้กินเด้อ
<laughs>
เป็ดก็ได้ นอกจากเป็ดแล้วก็เป็นคอกงัว เหลือนั่นก็เป็นไก่บ้าน หลายบ่พ่อไก่บ้าน
โอ้ย หลายทีคือมันอัน
เอิ้นมาโซ่แหน่จักหน่อย
กุ๊ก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  มันก็บ่มาแล้วมันอยากตื่น
เอาหยังให้กินปกติ
ก็ลูกมันก็เอาอันแหนแดงกับอันเขาอันแล้วสมกันมา
แหนแดงอีกแล้ว ว่าง่ายๆ คือปศุสัตว์ของพ่ออยู่นี่ อยู่ได้ย้อนแหนแดง
สม
กะซั่นมันค่าอาหารบานเลยเนาะ
มันก็แม่นดี
โอ้ กุ๊ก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  เอิ้นเบิ่งบ่คุ้นเสียงผม
ก็สิเบิ่งก็ซื่อดี
บ่คุ้นเสียงเจ้าคือกัน เอิ้นมาเบิ่งพ่อ
กินอยู่บ่
บ่กินแล้วอาหารป่า
แนวเงียก็บ่ขึ้นมานำก็มัน
พ่อเพิ่นหว่านอาหารป่าให้ไก่นี่ครับ
หว่านให้มันหูซื่อดอก
ไก่ก็แตกบึ้นมา พอได้ซิมเม็ดหนึ่ง คันมันเว้าได้มันสิบอกว่า ว้าย อาหารป่า
ก็
เลี้ยงหลายอยู่ตัวพ่อไก่บ้านนี่
หลาย ฝูงเขานำป่าคาป่านี่ก็มี
ฟักเองออกเอง เพิ่มจำนวนไปเรื่อย ไข่ไก่ก็มี ไก่ไข่ก็มีเนาะ
มีอยู่
โอ้ แสดงเว้าเรื่องต้มไก่ เว้าเรื่องไข่ไก่ ลาบเป็ด ต้มเป็ดพวกนี้ ปลา กบ ห้วย อาหารบ่ได้ซื้อเลยตัวนี้ เว้าเรื่องอะไรมานี่
บ่ได้ซื้อแล้ว อยากจับไปเลยที่
ผักก็ครบ ข่ามี ตะไคร้มี บักนาวมี ผักครบ อันอาหารวัตถุดิบ ไก่ ปลา กบ ไก่ โอ้ ไก่ ปลา กบ เป็ด อีหยังอีก ครบเลยตัว เอ้า บ่ได้ซื้อหยังตัวนี้
ก็บ่ได้ซื้อติ
ซื้อแต่ชูรส พามาชมบรรยากาศนะครับ การเฮ็ดเกษตรผสมผสานของพ่อต๋อย มันใหญ่แฮงเด้อพี่น้อง 5 ไร่ ย่างไปก็เซาไป เป็นจั่งใดแน่พ่อ เฮ็ดเกษตรมาหลายปีดีดัก ได้หยังซุมื้อนี้
ก็จักสิว่าได้หยังแล้ว
โอ้
บ่ฮู้คือกันติ
ไคกว่าเฮ็ดนาแน่อยู่บ่ อันเลี้ยงไก่เลี้ยงทุกอย่างนี่
ไคกว่าแล้วเนาะ
ไคกว่าบ่
แนวมันก็ลงทุนบ่หลายเท่าเฮ็ดนาเด้อ
โอ้ ปัจจุบันพ่อเก็บหยังขายแน่
โอ้ย มันก็หลายแนวอยู่ จักสิไล่จั่งใด
พอได้ขายอยู่เรื่อยๆ
ก็พอได้ขายเรื่อย
ได้บ่มื้อละจัก 100 200 นี่
ได้อยู่ ซ้ำ
ได้อยู่ บ่ขาดมื้อวันซะ
บ่ขาดดอก
บ่ขาดตี้ บ่ได้ซื้อหยังกิน อาหารครบ ผักครบ มีแต่ข้าวบ่ได้ออก เพราะว่าออกก็มีแนวกินเบิด คันบ่ว่าไปซื้อขนมเกี๊ยวกุ้ง กินอยู่บ่ขนมเกี๊ยวกุ้ง
กินคือกันเนี่ย
จักปีแล้วปัจจุบันพ่อ
จักปีวะติ
อายุ
โอ้ อายุ 64 ปี
64 ปี หลังจากปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนแน่อยู่บ่
ดีกว่าอยู่
ดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันบ่ค่อยมีแนวอยู่แนวกินปานนี้บ่
บ่หลิว สิมีหยัง
เริ่มต้นที่แรกมาเฮ็ดหยังก่อน งัวหรือไก่หรือเป็ด
ก็เริ่มต้นก็เลี้ยงหมู
ไปไสล่ะบัดนี้
หมูก็มาเกิดโรคก็เซา
เซา
ก็มาต่อม่วนนี่เลยบาด
โอ้ ก็เป็นงัวขุนไป
แม่น
เป็นข่าเป็นไก่เป็นเป็ดไป
แม่น ต้องม่วน ครับ หมู่นี้เลยบาด
ว่าซั่น